บ้านหลังใหญ่สไตล์จีนโบราณตั้งอยู่กลางสวนหย่อม ที่ตกแต่งอย่างวิจิตร แต่สำหรับแพร มันเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้สึกอึดอัด เธอเดินเข้ามาพร้อมกระเป๋าเสื้อผ้าเล็กๆใบหนึ่ง แพรมีสีหน้ากังวลแต่พยายามยิ้ม คุณนายหลิวยืนมองเธออย่างเย็นชา ฉันหวังว่าเธอจะทำตัวให้เหมาะสมในบ้านนี้นะแพร เสียงของคุณนายหลิวเย็นเฉียบ ค่ะคุณแม่หนูจะพยายามค่ะ แพรตอบด้วยเสียงเบา เธอรับรู้ได้ถึงความไม่เป็นมิตรที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงนั้น ในครัวขนาดใหญ่ แพรทำอาหารตั้งแต่เช้าตรู่ กลิ่นเครื่องเทศและเสียงมีดกระทบเขียงดังเป็นจังหวะ แต่ไม่มีใครสังเกตว่าเธอกำลังเหน็ดเหนื่อย คุณนายหลิวเดินเข้ามาตรวจงานพร้อมสีหน้าจับผิด น้ำซุปเค็มไป ทำใหม่ เธอออกคำสั่งโดยไม่ฟังคำอธิบาย แพรถอนหายใจเบาๆ แล้วเริ่มต้นใหม่อย่างอดทน ลุงหมาผู้ซึ่งคอยดูแลบ้านมาเป็นเวลานาน มองเธอด้วยความเห็นใจ คุณหนูอดทนนะ คนเราดีชั่วอยู่ที่ใจ อย่าไปใส่ใจคำคนมากเกินไป เขาเอ่ยปลอบเธอ แสงแดดส่องเข้ามา ผ่านหน้าต่างห้องนั่งเล่น แพรนั่งพักหลังจากเช็ดพื้นมาทั้งวัน มือของเธอลอกจากสารเคมีทำความสะอาด แต่เธอไม่ปริปากบ่น คุณนายหลิวเดินเข้ามาเห็นเธอนั่งพักและกล่าวอย่างเย็นชา ขยันหน่อยสิ ฉันไม่เลี้ยงสะใภ้ขี้เกียจหรอกนะ แพรน้ำตาคลอ เธอเพียงตอบเบาๆ ค่ะคุณแม่ แล้วกลับไปทำงานต่อ เมื่อรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ได้สามเดือน แพรมีความหวังว่าอาจจะได้รับการยอมรับจากคุณนายหลิว เธอเดินเข้าไปหาแม่สามีพร้อมรอยยิ้มเล็กๆ คุณแม่คะหนูมีข่าวดีค่ะ หนูตั้งครรภ์แล้วค่ะ คุณนายหลิวตกใจในตอนแรกแต่กลับตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา ลูกของเธอก็ไม่ได้มีสายเลือดจีนแท้อยู่ดี แพรเงียบไป ความเจ็บปวดฉายชัดในแววตาของเธอ โรงพยาบาลเงียบสงัดมีเสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ แพรแท้งลูกหลังจากทำงานหนัก โดยไม่ได้รับการดูแล คุณนายหลิวรีบมาที่โรงพยาบาลเมื่อทราบข่าว แพรฉัน ฉันขอโทษ เสียงของคุณนายหลิวสั่นเครือ หนูพยายามแล้วค่ะคุณแม่ แต่หนูทำไม่ได้ แพรตอบน้ำตาไหลอาบแก้ม อาเล้งซึ่งเพิ่งกลับจากต่างประเทศเดินเข้ามา พร้อมคำถามที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แม่ทำไมแม่ต้องทำกับแพรแบบนี้ คุณนายหลิวร้องไห้ด้วยความสำนึกผิด และตระหนักถึงผลลัพธ์ของการกระทำของตัวเอง แสงแดดอบอุ่นส่องเข้ามาในบ้านที่ครั้งหนึ่งเคยอึดอัด คุณนายหลิวเริ่มพูดคุยและดูแลแพรด้วยความจริงใจ เธอพยายามเรียนรู้ที่จะยอมรับความแตกต่าง แพรฉันรู้แล้วว่าฉันผิด เธอคือครอบครัวของเรา และเธอคือคนที่ดีที่สุดสำหรับอาเล้ง คุณนายหลิวกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แพรยิ้มทั้งน้ำตา ขอบคุณค่ะคุณแม่ เสียงหัวเราะและความอบอุ่นเริ่มกลับคืนมาสู่บ้านหลังนี้ ที่ร้านชาจีนที่ตกแต่งแบบคลาสสิก คุณนายหลิวและแพรนั่งจิบชาด้วยกันเป็นครั้งแรก คุณนายหลิวเล่าเรื่องราวในอดีตที่เธอต้องแบกรับความกดดันจากครอบครัว ตอนฉันเป็นสะใภ้ใหม่ฉันก็โดนกดดันเหมือนเธอ ฉันน่าจะเข้าใจเธอตั้งนานแล้ว เธอกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบา แพรยิ้มและตอบว่า คุณแม่ ขอบคุณที่เปิดใจค่ะ ในห้องประชุมเล็กๆที่ตกแต่งด้วยรูปบรรพบุรุษ อาเล้งและแพรร่วมพูดคุยกับคุณนายหลิวเกี่ยวกับอนาคตของครอบครัว เราควรสร้างความอบอุ่นในครอบครัวให้มากกว่านี้ อาเล้งกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ใช่ฉันอยากให้บ้านนี้เป็นที่ที่ทุกคนรู้สึกมีความสุข คุณนายหลิวตอบด้วยรอยยิ้ม ตลาดชุมชนที่เคยคึกคักคุณนายหลิวเริ่มเข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน โดยพาแพรไปด้วย เธอแนะนำแพรให้เพื่อนบ้านรู้จักด้วยความภาคภูมิใจ คุณหลิวเปลี่ยนไปมากนะคะ นางเจินกล่าว ฉันได้เรียนรู้ว่าความรักมันสำคัญกว่าธรรมเนียม คุณนายหลิวตอบ แพรยิ้มและกล่าวว่า คุณแม่คือแรงบันดาลใจของหนูค่ะ